นี่ ตื่นสิ
เออ มีอะไรเหรอนาย
ตื่นได้แล้วนะ นี่ คือว่า อืมอืมหมอนที่ผมสิง มันเปื้อนคราบน้ำลายของเธอนะ
เออ โทษที งั้น เดี๋ยวเราเอาไปซักให้
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เออ เฮ้ย
ทำไมยายนั่นต้องเอาหมอนที่แกสิงสู่มาซักด้วยฮะ
ฮะ
มันเลอะอะไรนักหนา
แปลกยังไงเล่า ก็เหมือนที่เขาทำความสะอาดศาลนายไง อ้าว เป็นอะไรอะ
เฮ้ยยายนั่นไม่เคยทำความสะอาดศาลข้าเลยสักครั้ง แถมยังปล่อยแมวให้มันนอนในศาลข้าอีก บ้าชะมัด
มาเวน้อยใจซะละ
น้องมีฮัก ฮักมีหน่อย อย่าให้น้องคอยคอยอยู่ทุกมือ
น้องสาวคนนี้อยู่บ้านคนเดียวสินะ โหยเสียงหวานจับใจไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่คนนี้จะฮักน้องแบบแนบแน่นให้เอง
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงเป็นใครปีนเข้าบ้านคนอื่นมาทำไม
พี่เป็นผัวน้องเขาเหรอครับ
ไม่ต้องเสือกใส่หัวไป
ครับพี่ แหว
ชิปลอดภัยแล้วนะ
我爱你หรือจะ I love you หรือจะ I ชิเตรุ
เออเออเฮ้ย ไอ้นั่นหนูร้องให้เราเหรอโอ้โห จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บฉีดบ่มีมองเย็บหัวใจสิให้เจ้าเฮ้ยใหญ่บ้านี่
ขอขอบคุณการ์ตูนสนุกๆจากเพจ Jod8Riew แล้วมาติดตามตอนต่อๆไปจากพวกเรา ShadowShaman Studio ด้วยนะคะ